ไปต่อกันที่งานเปิดตัวแคมเปญใหม่ ได้เวลาฟังเสียงดวงตา โดยแบรนด์วีต้าเบอรี่ที่จะมารณรงค์ให้ทุกคนหันมาดูแลใส่ใจดวงตา ผ่านภาพยนตร์โฆษณาชุดล่าสุด เสียงจากดวงตา โดยมีพระเอกหนุ่มนัยน์ตาสดใสอย่างณเดชน์คุกิมิยะ ซึ่งเป็น brand ambassador ของวีต้าเบอรี่มาเป็นปีที่ 3 แล้ว มาพร้อมกับน้องตาตาไอคอนคนใหม่ รวมเป็นตัวแทนในการย้ำเตือนให้ทุกคนพักสายตากันบ้างนะ
บางทีเนี่ยเราเล่น ไม่ว่าจะเป็นมือถือคอมพิวเตอร์หรือว่าแท็บเล็ตหรือว่าอะไรก็ตามดูทีวีนานจนเกินไปจนลืมไปว่าตาเราเนี่ยสายตาเราล้าแล้ว ตอนนี้เนี่ยเรามีเพื่อนที่ดีแล้วนะครับอย่างเช่นวีต้าเบอรี่นะครับที่มีวิตามิน A สูงช่วยในการมองเห็น ก็อย่ามัวแต่สนุกนะครับจนลืมดูแลดวงตานะครับ
แคมเปญของ Vita Berry ในปีนี้นะคะ ก็มีชื่อว่าได้เวลาฟังเสียงจากดวงตา ไม่ว่าเราจะทำงานหรือว่าจะพักผ่อนเนี่ยจอยังเป็นส่วนหนึ่งของเรานั้นดูแลดวงตาของเราด้วยการดื่ม Vita Berry นะคะ เราใช้สายตากันเยอะแล้วนะคะ ก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพดวงตากันด้วยนะคะ
เพราะเราหยุดพฤติกรรมติดจอไม่ได้ แต่เราดูแลดวงตาได้ด้วยการพักสายตากันสักนิด และสามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมต่างๆ ได้ที่ www.brandsworld.co.th และ www.facebook.com/brandsvita นะคะ